ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Media Production ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รายการต่อไปนี้ เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเวลา รับฟังก็ได้นะ ไม่ว่ากัน อีอี คุณคิดว่า คนตาบอดอย่างพวกเรา มีความแตกต่าง จากคนมองเห็นปกติอย่างไร แล้วคุณคิดว่า คนตาบอดอย่างพวกเรา เป็นภาระหรือไม่
คนตาบอดไม่ใช่ภาระ คนตาบอดเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและความสามารถเช่นเดียวกับคนทั่วไป
พวกเราอาจมีข้อจำกัดบางประการแต่ก็สามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้น และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ได้
พวกเราสามารถทำอะไรได้มากมาย เช่น
ทำงาน พวกเราสามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพ รวมถึงการสอน กฎหมาย และเทคโนโลยีสารสนเทศ
เรียน พวกเราสามารถเรียนได้ในทุกระดับการศึกษา รวมถึงระดับปริญญาเอก
มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม พวกเราสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมได้หลากหลาย เช่น กีฬา ดนตรี และศิลปะ
พวกเราสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้เหมือนกับคุณ จึงอยากให้เปิดโอกาสให้พวกเรา
และจงใช้ใจมองคนตาบอด นั่นแค่ร่างกาย แต่ใจเราไม่บอดเลยครับ สร้างสรรค์เนื้อหาโดย อลิสา
ให้เสียงบรรยายโดย Botnoi Voice และ
Voicemaker Text to Speech Converter.
ขอได้รับความขอบคุณจากพวกเรา MediaProductionCompany
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ